สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมมาติดตามข่าวเด็ดเจ็ดสีกันนะคะ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตั้งทีมสืบสวนสาเหตุเครื่องบินเล็กตกทะเลตำรวจพลีชีพห้านายพร้อมสดุดีผู้เสียชีวิตค่ะ นี่เป็นภาพพลตำรวจเอกกิตตรัตน์ พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่ไปตรวจสอบเหตุเครื่องบินเล็กตกทะเลหน้าชายหาดเบบี้แกลนชะอำอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีพร้อมทำความเคารพสดุดีต่อตำรวจที่เสียชีวิตทั้งห้านายคลุมด้วยผืนธงชาติไทยบริเวณชายหาดซึ่งเป็นนักบินในระดับครูการบินพร้อมกับเปิดเผยว่าลักษณะของการเกิดเหตุเครื่องบินมีการเอียงขวาซึ่งหากตกในฝั่งขวาจะเป็นบ้านเรือนประชาชนนักบินบังคับเครื่องบินให้เอียงซ้ายเพื่อไม่ให้เกิดเหตุที่รุนแรงมากกว่านั้นมั่นใจว่านักบินพยายามจะนำเครื่องลงทะเลจึงทำให้เกิดการสูญเสียห้านายส่วนอีกหนึ่งนายกำลังช่วยเหลืออยู่ที่โรงพยาบาลหัวหินส่วนสาเหตุต้องมีการตั้งกรรมการและทีมสอบสวนส่วนการเก็บกู้คาดว่าใช้เวลาประมาณหนึ่งวันในการนำเครื่องบินขึ้นจากทะเลและพร้อมจะเยียวยาดูแลช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่ค่ะ นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรป่วยไข้สูงต้องนอนรักษาตัวในโรงพยาบาลหลังจากกลับจากกัมพูชาค่ะ นี่เป็นภาพของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนอนสวมแว่นแล้วก็เจาะสายน้ำเกลือที่โรงพยาบาลค่ะโดยคู่สมรสเป็นคนโพสต์ลงใน ไอ จี Story แล้วก็บอกว่าใครเตือนไม่ฟังร่างกายเตือนแล้วว่าไม่ไหวถูกหมอสั่งแอดมิทเมื่อคืนนี้เพราะไข้สูงทั้งนี้นายกเดินทางเยือนกัมพูชาอย่างเป็นทางการครั้งแรกได้เข้าเฝ้ากษัตริย์กัมพูชานายกกัมพูชาและปฏิบัติภารกิจอื่นๆโดยกลับถึงไทยช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ส่วนภารกิจที่ทำเนียบวันนี้ได้มอบหมายรองนายกและเลขาธิการนายกเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนค่ะ พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกันต่อค่ะที่ประเทศเปรูนักโบราณคดีมีการค้นพบร่างของหญิงยุคอารยธรรมโบราณกว่า ห้าพัน ปีเดี๋ยวกลับมาติดตามรายละเอียดกันนะคะ กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะคะแม่และลูกซึ่งเป็นสมาชิกของกลุ่มค้นหาบุคคลสูญหายซึ่งเป็นผู้ค้นพบลานสังหารหมู่ในฟาร์มแห่งหนึ่งของเม็กซิโกถูกคนร้ายบุกยิงเสียชีวิตค่ะ อัยการรัฐฮาลิสโกของเม็กซิโกระบุว่านางมาเรียโมราเลสและนายไฮเมดาเนียลโมราเลสลูกชายของเธอซึ่งเป็นสมาชิกกลุ่มค้นหาบุคคลสูญหายในเม็กซิโกที่ค้นพบลานสังหารหมู่ที่ฟาร์มแห่งหนึ่งในเมืองเตอูจิตลันเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถูกคนร้ายสองคนขี่รถจักรยานยนต์บุกยิงจนเสียชีวิตในช่วงคืนวันพุธที่ผ่านมาหลังจากก่อนหน้านี้เธอถูกแก๊งค้ายาเสพติดในเม็กซิโกข่มขู่เอาชีวิตหากยังไม่เลิกขุดคุ้ยตามหาญาติของเธอที่หายตัวไปอย่างปริศนาและช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาสมาชิกของกลุ่มคนหนึ่งที่ตามหาพี่ชายก็ถูกสังหารไปก่อนแล้วทั้งนี้ฟาร์มดังกล่าวหรือที่เรียกกันว่าฟาร์มสยองขวัญเป็นแหล่งฝึกสอนแก๊งค้ายาเสพติดและใช้เป็นสถานที่สังหารผู้คนจำนวนมากที่ถูกลักพาตัวค่ะ นักโบราณคดีมีการพบร่างของหญิงคนหนึ่งทางตอนเหนือของเปรูนะคะ คาดว่าอยู่ในยุคอารยธรรมโบราณกว่า ห้าพัน ปีค่ะ นักโบราณคดีค้นพบหลุมฝังศพและก็ร่างของหญิงคนหนึ่งในแหล่งโบราณคดีอัสเปโร ในเขตซูเป ห่างจากกรุงลิมาของเปรูไปทางเหนือ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร คาดว่าหญิงคนนี้มีอายุระหว่าง ยี่สิบถึงสามสิบห้า ปี ซึ่งตามหลักฐานที่พบในหลุมฝังศพของเธอ สันนิษฐานได้ว่าอยู่ในอารยธรรมการอลที่รุ่งเรืองในพื้นที่หุบเขาทางตอนเหนือของเปรูเมื่อ ห้าพัน ปีก่อนทั้งนี้บริเวณแหล่งโบราณคดีอาสเปโร ซึ่งเคยเป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งในยุคอารยธรรมการอลถูกใช้เป็นพื้นที่ฝังกลบขยะ และเพิ่งถูกค้นพบว่าเป็นแหล่งอารยธรรมโบราณเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถือเป็นเมืองที่เก่าแก่ที่สุดในทวีปอเมริกา และร่วมสมัยกับอารยธรรมอื่นๆในอียิปต์ อินเดีย ตะวันออกกลาง และจีนค่ะ กลับมาติดตามข่าวช่วงต่อไปในข่าวเด่นประเด็นร้อนเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ สวัสดีค่ะ